เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้งานรถกระเช้าไฟฟ้าทุกครั้ง สวัสดีครับ ผมสุรศักดิ์กันหาลึก Technical Support Entech SR นะครับ วันนี้เรามีเคล็ดลับ 5 วิธีดูแลรถยนต์ติดตั้งกระเช้าไฟฟ้า ให้ใช้งานได้ยาวนานนะครับ เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้งานรถกระเช้าไฟฟ้าทุกครั้ง 1 นะครับ ตรวจสอบระดับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับผม 2 นะครับทำความสะอาดและหล่อลื่นชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหว 3 นะครับ เช็คการทำงานของกระเช้าและระบบล็อก 4 ตรวจสอบความเสียหายของสายไฟและข้อต่อ 5 ทดสอบระบบเบรกและไฟสัญญาณนะครับ วิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นเมื่อรถกระเช้าไฟฟ้าทำงานผิดปกตินะครับ ถ้าพบกระเช้าไฟฟ้าไม่ขึ้นนะครับ เราทำการเช็คระบบไฮดรอลิกและแบตเตอรี่นะครับ หรือพบระบบล็อกไม่ทำงานนะครับ ตรวจสอบกลไกและน้ำมันหล่อลื่นนะครับ รีโมทควบคุมมีปัญหาเช็คสายไฟและแบตเตอรี่รีโมทนะครับ เคล็ดลับการใช้งานรถกระเช้าไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะครับ ใช้สายรัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ เมื่อปฏิบัติงาน ห้ามใช้งานบนพื้นที่ลาดเอียงเกินกำหนดนะครับ และหลีกเลี่ยงการบรรทุกน้ำหนักเกินที่กำหนดไว้ครับ 4 เทคนิคเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของรถกระเช้าไฟฟ้านะครับ 1 นะครับ เลือกรถที่มีขนาดและระยะยืดเหมาะสมกับงานนะครับ 2 ใช้ระบบล็อกเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติงาน 3 นะครับ ผู้ใช้งานครับหมั่นฝึกซ้อมดูคู่มือในการปฏิบัติงานของรถกระเช้านะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะออกไปใช้งานรถกระเช้านะครับ ในการปฏิบัติงานควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ ถ้าหากท่านสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ Entech SR ขอบคุณครับ